สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็เป็นคลิปในการรีวิวในส่วนตัวแคมปัสนะครับผมก็ ห่างหายไปประมาณสัก 3 เดือนนะผม2 เดือนกว่าๆนะครับที่ได้ลงคลิปแคมปัสไปรอบนี้ก็ อัปเดตใหม่นะครับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทางแคมปัสเนี่ยจะมีลวดลายใหม่มาให้หรือเปล่านะครับแล้วก็ล็อตที่ได้มาจะเป็นล็อตของเดือนที่6นะผมวันที่21ก็เพิ่งผ่านมาครับผมประมาณ1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะนะผมว่า ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ล็อตที่ผมได้มารอบนี้คือไม่แถมตัวดีดมาให้แล้วนะผมจะเป็นในส่วนตัวเหรียญทั้งหมด12ห่อ12ถุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันครับว่า จะได้ลวดลายไหนกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตแกะออกมาจากตัวถุงก่อนแล้วกันครับ นี่ผมก็หลังจากที่เราแกะนะครับผมออกมาทั้งหมดก่อนนี่ผม12เหรียญผมก็มา ลุ้นกันดีกว่านะครับมาเริ่มที่ตัวที่ออกมาจากนี่ก่อนแล้วกันนี่ครับผมเหรียญแรกครับ ตัวนี้เป็นรันเบอร์ที่35นะครับผมเหรียญที่2นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่11นะครับ ถัดมาครับผมนี่อันนี้ซ้ำครับผมนี่ เหรียญ นะครับผมก็36ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่7นะครับผม ก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนผมจะได้ มาทั้งหมดแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่11ครับซ้ำครับผมโหซ้ำ2 3 4นะครับ อันนี้ก็19ครับเหมือนจะเคยได้ไปแล้วครับ เหรียญทองต้องบอกว่า ออกยากพอสมควรครับ นี่ก็38ได้มาแล้วครับผม จำได้ว่าได้มาแล้วสำหรับเหรียญนี้นะครับ อันนี้ก็8ครับ ไม่หวังครับผมว่าจะได้เหรียญสีทองครับผมแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันได้แบบเหรียญแบบรูปใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญที่5ครับ สุดท้ายนะครับผมเหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายนี่ก็เป็นเหรียญที่4นะครับก็ค่อนข้างจะซ้ำเยอะเหมือนกันผมเนี่ยซ้ำอันนี้ซ้ำนะครับ นี่โอเค อันนี้ ก็ ไม่ซ้ำผมแต่ว่ารูปภาพก็อย่างที่ได้อธิบายไป ค่อนข้างจะซ้ำกันนิดหน่อยครับผมนี่ก็เป็นเหรียญที่ได้มา วันนี้นะผมก็ซ้ำอยู่2เหรียญนะครับผม แต่ว่าเหรียญพวกเนี้ยที่ผมได้เนี่ยเหมือนจะ ซ้ำกับเหรียญที่เคยได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ เคยได้มาก่อนนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะซ้ำนะครับ นี่ก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเหรียญทองครับผมที่เคยได้มา2เหรียญนะครับผมนี่ ก็ได้มาจากซองที่ขายที่เซเว่นนะผมมันจะเป็นแบบเราซื้อปุ๊บเราจะได้แน่นอนครับผมเป็นเหรียญสีทองนะครับผม แล้วก็ อื่นๆก็ประมาณนี้ถามว่าซ้ำไหมก็น่าจะซ้ำครับผม อันนี้เหมือนจะยังไม่เคยได้ครับลายนี้ นี่อันนี้เหมือนจะเป็นลายใหม่นะผม2เหรียญนี้เหมือนยังไม่เคยได้ครับ ก็ประมาณนี้นะผมเนี่ย2เหรียญครับผมนี่แน่นอนเพิ่มมานอกนั้นคือซ้ำนะผม โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมก็ผ่านไป ล็อตนี้ก็ คิดว่านะผมอีกไม่กี่เดือนนะผมน่าจะเป็นของพิเศษจากทางแคมปัสน่าจะออกมาครับผมพอตอนนี้ก็ ใครที่กำลังหาของที่เป็นคอลเลคชันพิเศษเนี่ยก็เล็งๆไว้นะผมน่าจะมีเฉพาะที่เซเว่นนะผมก็ เดินเข้าบ่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับจะได้เจอครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมใครแบบ ต้องการของพรีเมียมนะผม คอลเลคชันพิเศษนะผมแบบไหนผมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะอยากได้เป็นกล่องเหล็กบ้างนะผมหรือว่าอยากได้เป็นตัว มันที่เคยออกมาจะเป็นกล่องเหล็กใช่ไหมครับส่วนดาบพิฆาตอสูรจะเป็นแบบดินสอใช่ไหมครับตัวนี้ก็ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยจะเป็น กรอบรูป3มิตินะผม 3D นะผมก็รอบนี้ ถ้าเอาทำ ถ้าถามนะผมว่าอยากได้อะไรสำหรับตัวผมนะอยากได้เป็นในส่วนของตัวแบบ กล่องเหล็กนะผม น่าจะสวยมากกว่าตัวที่เป็นแบบ รูปภาพ3มิติต้องบอกก่อนว่าเก็บยากครับผมแล้วก็ถ้ามีเด็กๆมาเห็นนี่คือแบบไม่รอดครับผม พังแน่นอนครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครที่เล็งๆไว้ก็ น่าจะ ไม่มีลวดลายใหม่มานะครับผมอย่างที่บอกไปใครที่ได้ครบแล้วก็ ยินดีด้วยแล้วกันตอนนี้ผมยังไม่ครบนะผม เหลืออีก โอ้ประมาณแบบ เกือบเกือบครึ่งนะผมที่ยังไม่ได้ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับตอนนี้ก็น่าจะรอของแบบที่เป็นคอลเลคชันพิเศษ ก่อนแล้วกันนะผม พวกนี้ก็น่าจะไม่เก็บแล้วเพราะว่าเหมือนจะซ้ำเยอะมากๆเลยนะครับผมเปิดมา 2-3 EP โอเคผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมไปแล้วผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ